สวัสดีจ้าแม่คงมันเฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้
แกงเห็ดปวกค่ะพี่น้อง แกงเห็ดปวกใส่แมงจีรอ
โอ้ย
ใส่ผักคะด้วยพี่น้องค่ะ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ไปไปไปพี่น้องเฮาโอ้ไรใหญ่ห่างสดกันฮ้อนๆเลย
มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินแกงเห็ดปวกใส่แมงจีรอมาค่ะ สวัสดีเป็นทางการเจ้าค่ะ มาเด้อมาเด้อฮ้อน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 ดูดูอ่ะบางเนี่ยไอตตวดพี่น้องเห็ดปวกพ่อใหญ่เรามาขายให้พี่น้อง ซื้อซอยผมแนวก็เลยซื้อซอยเพิ่นพี่น้องค่ะร้อยห้าสิบบาท ขายแพงแพงพี่น้อง <laughs> เจ้าคือขายแพงกับพ่อใหญ่อุ้ยมันมีแต่ดอกงามๆได้เพิ่นว่าได้ อยู่ตลาดนะอันจานละห้าสิบพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผ่อนเสียงเลยเนี่ยเด้ออืมใส่แมงจีโป่มแมงกิโลอืมครับ แมงกิโลก็เป็นไข่พี่น้องเต็มท้องมีแต่ไข่ มันชื่อสองร้อยบาท มันแกงไข่อันใช้ประมาณยี่สิบโตไม่ใช้หลายหรอก มันจะไว้แกงทำไมมืออื่น มืออื่นของเธอมันตอนเช้ามันอาจจะไปหาหน่อไม้มาแกงให้เขาไปหาหักแหนงมันมาแกงแซ่บแซ่บผักข่าก็จากต้นเจ้าของอ่ะมันบ่มีผักอีตูลืมซื้ออืมมื้ออื่นสิตื่นแต่เช้าสิไปหาเห็ดเออหาเนี่ยหาหน่อไม้ไหลมาแกง เขาไปเอาสองกอกับพ่อแกงกับพี่น้องทำไมอ่ะ แนงเนิงมันเอาให้เบิด ครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ อุดมสมบูรณ์พี่น้อง อยู่มุกดาหาร คิดถูกที่เลือกจังหวัดนี้นะพี่น้อง เลือกมาอยู่จังหวัดนี้คิดถูกมากเลย ใกล้บ้านเจ้าของนำ แต่หน่อยด่านเปิดเนี่ยโอ้ยแห่งอำนวยความสะดวกค่ะ เบิดแต่แนวสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อยถ่ายอยู่ประเทศไทยเดี๋ยวไปถ่ายอยู่ประเทศลาวบัด หาเลาะแถวเมืองสวรรค์
อยากไปทะเลก็ไปอยากไปน้ำโขงก็ไปอยากไปลาวก็ไป
อืม ถ้าด่านเปิดจะเปลี่ยนชื่อช่อง สาวลาวพาทัวร์อะไรแบบนี้อืม หรือไม่ก็แม่ครัวมนพาทัวร์
เดี๋ยวสาวลาวบ่าวอีสานจะไปเปลี่ยนใส่ช่องอีสานบ้านโนนสะอาดเป็นสาวลาวบ่าวอีสาน
บ้านเมืองเขาเนาะ ประเทศไทยกับประเทศลาวก็เป็นอ้ายกับน้องกันเนาะพี่น้อง อาหารการกินโอ้ย อืมครับ ตัวหน่อยอันถึงยามมันก็เจ้าเกี่ยวเขา แมงจิโร่มันออกจากหู ไข่แล้วบัดนี้ เดี๋ยวมันมันช่วงหลายๆในตลาดล้นตลาดมันสิซื้อไว้ได้หลายพี่น้องเอาไว้กินยามมันบ่มี มันสิเอามันหนึ่ง หนึ่งแล้วเอาเข้าซองฟิตแม่น ซื้อไว้สักสองสามพันบาท อยากใส่ฟิตแม่นกิน ปีนี้ยังไม่ได้กินเห็ดเพาะ เห็ดละโงกกินสองเถื่อแล้ว ยังไม่ได้กินแต่เห็ดเพาะเด้อปีนี้ เห็ดเพาะอ่อนๆนะเอามาแกง จริงๆแล้วจังหวัดมุกดาหารนะพี่น้อง เป็นจังหวัดที่เห็ดหลายมากที่สุด ในประเทศไทย มีอยู่สามจังหวัด ที่เขาเจ้าออกข่าวมุกดาหาร สกลนคร และยังอีกว่าอันหนึ่งลืมหรอก กาฬสินธุ์บอก รายที่สุดคือสกลนครกับมุกดาหาร ถ้าไปหาเห็ดต้องถือเขาไปกินน้ำ พอไปเบิดมือถ้าขึ้นอัน ขึ้นภูอ่ะ เขาเจ้าไปแล้วเขาหาบลงมาพี่น้องเห็ดละโงกอ่ะ ชาวบ้านคนชวนมันเดี๋ยวมันเขาก็จะไป อยากน้ำลูก ยามมานามันหายมันอยู่น้ำพอมัน แซ่บแซ่บแซ่บ มันอยากหวานเนาะพี่น้องเฮ็ดนั่น <laughs> มันอยากมันรสอยากหวานมันออกหวานหวานนะมันรสจังไดบุ เรื่องแซ่บก็แซ่บอยู่มันหวาน ถ้าสิให้มักอันนี้มักเฮ็ดละโงกพุ่นละ เฮ็ดปวก บ่ปานใดดอกพี่น้อง อืม
แซ่บบ่
แซ่บ ฮ้อนนะเนาะ
เดี๋ยวคือบ่สดโกกๆนะ
โอ้ยมันฮ้อนมันลวกปาก ย้อนก็แซ่บแซ่บ
อืม เจ้าเคยเที่ยวว่าแกงเห็ดใส่ตั๊กแตนนะครับเนี่ย แซ่บเพื่อน
อิ่มแล้ว คำสุดท้าย เห็ดปวกหน่อย
อิ่มกะ สวีดัสพี่น้องกันแล้ว
อะไรที่พี่ดับ
สวัสดี อืม
สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไซโยนาระ บ๊ายบายพี่น้อง